เจ็ด ผักมีเมือกดีต่อระบบขับถ่าย ช่วยดูดสารพิษ ใครที่ท้องผูกบ่อยๆ ต้องฟังทางนี้ค่ะ ปัญหาท้องผูกเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตอย่างมาก การมีระบบขับถ่ายที่ดีเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพโดยรวม วันนี้จึงขอนำเสนอทางเลือกในการดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติ นั่นก็คือการบริโภคผักที่มีประโยชน์ต่อระบบขับถ่าย ซึ่งนอกจากจะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกแล้ว ยังช่วยดูดซึมสารพิษในร่างกายได้อีกด้วย มาทำความรู้จักกับผักมีเมือกเหล่านี้กันนะคะ ผักชนิดที่หนึ่งนั่นก็คือผักบุ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งจีน กินสดหรือปรุงสุกก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีทั้งนั้น เพราะผักบุ้งอัดแน่นไปด้วยใยอาหารสูง ช่วยให้ลำไส้ทำงานได้ลื่นไหล อุจจาระนิ่มสบายตัว แถมยังช่วยขับของเสียในร่างกายได้ดีอีกด้วย หากใครกำลังมีปัญหาท้องผูก ลองทานผักบุ้งเป็นประจำ รับรองว่าช่วยได้อย่างแน่นอนค่ะ ผักชนิดที่สองนั่นก็คือผักปลังค่ะ ผักปลังทั้งต้นมีประโยชน์มาก ไม่ว่าจะเป็นใบยอดอ่อน ลำต้นหรือแม้แต่ราก ก็สามารถนำมารับประทานได้หมด ความพิเศษของผักปลังอยู่ตรงที่มีเมือกเหนียวเหมือนวุ้น ซึ่งเมือกชนิดนี้ที่จะช่วยเคลือบและหล่อลื่นลำไส้ ทำให้การขับถ่ายเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ระคายเคืองลำไส้เลยค่ะ ถือว่าเป็นยาระบายอ่อนๆตามธรรมชาติที่ดีเลยทีเดียว ผักชนิดที่สามนั่นก็คือบวบค่ะ บวบเป็นพืชอเนกประสงค์ที่มีสรรพคุณทางยาหลากหลาย ไม่เพียงแต่ผลอ่อนจะอร่อย เหมาะนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูเท่านั้น แต่ยังมีสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น น้ำมันจากบวบสามารถนำมาใช้ทาเพื่อรักษาโรคผิวหนังได้ ผลบวบยังมีฤทธิ์เป็นยาระบาย ช่วยขับปัสสาวะ และกระตุ้นการผลิตน้ำนมในสตรีอีกด้วย นับว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริง ผักชนิดที่สี่นั่นก็คือกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนอกจากจะเป็นผักที่เราใช้ทำอาหารอร่อยๆ อย่างกุ้ยช่ายนึ่ง กุ้ยช่ายทอดแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะ กุ้ยช่ายช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง แต่ก็มีฤทธิ์ร้อนเล็กน้อย ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ นอกจากนี้ กุ้ยช่ายยังมีเส้นใยอาหารสูง ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ แก้ปัญหาท้องผูกได้ดี และสำหรับคุณผู้หญิง กุ้ยช่ายยังช่วยขับเลือดเสียหลังมีประจำเดือนได้อีกด้วย ถือเป็นผักที่มีประโยชน์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ ผักชนิดที่ห้านั่นก็คือกระเจี๊ยบเขียวค่ะ เป็นอีกหนึ่งพืชที่มีสรรพคุณทางยาคล้ายกับผักปลัง เพราะมีเมือกเหนียวเหนียวช่วยเคลือบและปกป้องผนังลำไส้ ทำให้การขับถ่ายเป็นไปอย่างราบรื่น ลดอาการระคายเคือง และยังช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้อีกด้วย นอกจากนี้เมือกของกระเจี๊ยบเขียวยังเป็นอาหารของแบคทีเรียดีในลำไส้ ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยกำจัดพยาธิตัวจี๊ดได้อีกด้วยค่ะ ผักชนิดที่หกนั่นก็คือตำลึงค่ะ ไม่ใช่แค่ผักที่อร่อย แต่ยังมีสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจมากมาย นอกจากจะช่วยลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อแล้ว ยังช่วยระบบขับถ่ายได้ดี ช่วยขับสารพิษในลำไส้ และยังมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆอีกด้วย ถ้าทานตำลึงสดๆ จะยิ่งเห็นผลชัดเจนเลย แถมยังนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู ทั้งต้ม ตำ หรือผัดก็อร่อยไม่แพ้กัน สำหรับผักชนิดที่เจ็ดนั่นก็คือว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้ไม่เพียงแต่เป็นพืชสมุนไพรสำหรับบำรุงผิวเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพภายในร่างกายอีกมากมาย เนื้อวุ้นของว่านหางจระเข้ช่วยปลอบประโลมผิวที่แห้งกร้าน หรือผิวที่ถูกแดดเผาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย อีกทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก ลองหาผักเหล่านี้มาทานกันนะคะ หาได้ไม่ยากเลย เพื่อสุขภาพที่ดีของระบบขับถ่ายของร่างกายของเรา ถ้าระบบขับถ่ายดีแล้ว สุขภาพที่ดีก็จะตามมาค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ